These fighters weighed in at 67 kilograms here and ready to bang from the blue corner here.
คู่ต่อไปนะครับไปดูในรูป แบบมวย Hardcore มวย พันธุ์ดุ พิกัด 67 กิโลกรัมครับ
This fighter is 24 years of age, 182 centimeters
ใครจะหลับครับ
หนุ่มวัย
tall, with a fight record of 23 fights,
24 ปีครับ 182 เซนติเมตรครับ
17 wins from Algeria. Please put your hands together for Dean Ben Di Serra.
นักชกแอลจีเรียครับ โอ้โห สูงโยงโกะเลยครับ
And his opponent here fighting out of the red corner, he is 25 years of age, 165 centimeters tall, from Trang, Thailand.
ส่วนนี้มาทางมุมแดงกันบ้างครับ
His record is 74 fights, 46 wins with one draw.
ฉายาหมัดเหล็กเมืองตรังครับ ดาวเด่นของช่อง 8เลย
Please give it up for DARAEAK Revolution Muay Thai Phuket from Thailand.
ดาราเอกเรฟโวลูชั่นมวยไทยภูเก็ต วัยเบญจเพสนะครับณตอนนั้นครับ25 ปี
โอ้โหส่วนสูงที่ต่างกันโอ้โห17 เซนติเมตรครับ โอ้ยอีกนิดเดียวก็เกือบฟุตแล้วล่ะครับ โอ้ยพอดูนี่เห็นชัดเลยครับ
วันนี้เอาใจช่วยดาราเอกแล้วครับต่อยกับใครไม่ค่อยจะได้เปรียบเรื่องส่วนสูงครับ
แต่ใจนี่ไม่ต้องห่วงครับแกสู้เต็มที่อยู่แล้วครับโอ้ดีนี่แข้งขาก็ยาวจริงๆครับ โอ้กลายเป็นคู่น่าสนใจครับคู่นี้ครับ
ถือว่าเป็นไฟที่ท้าทายของเจ้าก๊อฟดาราเอกเลยนะครับ
ขณะที่ดีนเองเนี่ยได้ความยาวก็จริงครับแต่ประสบการณ์เนี่ยเป็นรองโอ้โหหลายขุมมหาศาลครับ เจาะฐานล่างก่อนครับดาราเอก
และมักจะมีรูปแปลกๆนะครับดาราเอกครับกระโดดเตะกระโดดต่อย มาดีกะโหลก ถีบไปครับ
นี่ครับ พูดถึงก็มาเลยครับกระโดดถีบเลยครับดาราเอก <laughs> จะโชว์กังฟูสักหน่อยครับโอ้แต่ดีนไม่เล่นด้วยเลยครับ
ขนาดดาราเอกตัวเล็กนะครับสังเกตการของดีนนะครับ
ก็กลัวครับ
ไม่ตกนะครับ
ก็กลัวครับรู้ว่าหมัดแกอันตรายครับ โอ้
แต่ต้องหวดล่าเลยครับ ตามสไตล์ครับดาราเอก
ดีน แหมจะมากล้ากลัวไม่ได้ครับ ถ้ากล้ากลัวนี่เสร็จดาราเอกแน่ครับ จับได้
เอาลากลากลากเข้ามา
โอ้ แกตั้งการ์ดสูงลิบเลยครับ โอ้กลัวหมัดนะครับ อ้าวโดนนะครับ
ถือว่ายังไม่เต็มครับ จะสับล่างครับดีน
ดาราเอกก็สับคืนครับ
จะกระโดดเข้าไปครับเสียจังหวะครับเตะขวาไปทีหนึ่ง อ้าวหลุด
เตะหลุดอีกอ้าว จับ
โอ้พยายามจะต่อยลำตัวนะครับแต่ว่าดีนคว้ามากอดก่อน
ก็คงจะเสียวครับดีนรู้ว่าระยะประชิดนี่หมัดดาราเอกนี่ แม่ เดินยิ้มเข้าหาครับ
สับล่างก่อนเลยครับ เตะหลุดยังไม่เป็นไร เกี่ยวไว้ครับจิ้มลำตัว
โอ้มีอาการเลยครับ
โอ้โห แยกเกี่ยวเห็นฟันยางเลยครับ
อ่ะ สับขาไปครับเตะ จับ โอ้จับแล้วก็สับขาครับ
โอ้โห
ไม่โดนครับ
แม่ก็ยังไม่กล้าเปิดเกมบุกมากนะครับดีน ก็เกรงจะโดนสวนแล้วครับ
หมดยกที่หนึ่งครับโอ้ยกลายเป็นคนตัวเล็กไล่ต่อยคนตัวใหญ่ครับ
ไปดูไฮไลท์กันเลยครับ โอ้นี่เตะสวยครับเตะไปที่บริเวณโคนขา โอ้โหลงทุนจริงๆครับดาราเอกครับ
ดูครับดูครับดีนโอ้ป้องกันตัวนี่แบบโอ้โหสุดๆเลยครับ แล้วดูจังหวะ ของดาราเอกครับแม่จังหวะนี้ยังไม่ได้ต่อยครับจังหวะนี้ครับต่อยลำตัวครับ โอ้ถึงกับแยกเขี้ยวเลยครับดีนครับ
โอ้โหมองหน้าเลยครับ
เต็มเต็มหมัดเลยครับ โอ้ ก็เป็นถือว่าเป็นยกที่ดีเลยครับของทั้งคู่ครับ
โอ้โหวันนั้นนี่ดีเบเซดิล่านี่ขนกองเชียร์มาเพียบเลยครับ
ก็เป็น
เจ้าถิ่นเลยครับสิงห์ป่าตองครับ
เจ้า ใช่ครับเป็นนักชกฝรั่งเศสเชื้อสายแอลจีเรียครับ แกก็ภูมิใจในความเป็นแอลจีเรียของแกครับโอ้โดนหมัดดาราเอเข้าไปครับเอ้า
อ้าวโอ้ย แม
น้ำกระจายเลยครับ
่ มีสิทธิ์เสาโทรเลขล้มคลืนครับ เริ่มเปิดเกมบุกขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับดาราเอก ขยับเข้าไปใกล้ๆ ดียกนี้ก็ไม่ถอยเยอะแล้วครับกระโดดเข่าลอยโอ้ยเสียจังหวะและกอดทันทีครับ
นี
หมาดีดกะโห่ลกครับ
ครับมาแล้ว โอ้
แห่สวยสดงดงามครับ
แต่เสียดายว่ากะโหลกมันสูงไปนิดนึงครับของดีน
โอ้โห
โอ้โหต่อยลำตัวครับ ลัด โอ้มัน ลุ้นนะครับคู่นี้ครับระทึกจริงๆครับ
ถ้าซ้ายหน้าดีออกบ่อยกว่านี้นี่จะทำความลำบากใจให้กับดาราเอกนะครับ
แต่แกออกน้อยไปหน่อยครับ
โอ้ชิงเตะก่อนเลยครับเตะไปที่ซ้ายเลยครับ
กอดกันในคางของดาราเอกนี่ยังไม่ถึงหัวไหล่ของดีนเลยครับ
โอ้มั่นใจครับตอนนี้ชี้ให้เตะมาเลยครับดาราเอกครับมาดูวงในครับดีนตี
โอ้โหนี่แหละครับเหลี่ยมมวยครับ
โอ้โห แหกกลายเป็นตัวเล็กปล้ำตัวใหญ่ลงไปครับ
มากรรมการก็บอกไม่ให้ขัดขาครับ แต่ อย่างว่าครับ โอ้
โอ้ย
ย
โอ้โหถึงกับย่อครับลูกนี้โอ้โหโดนเต็มๆครับ
นี่แหละครับ ตัวเล็กต่อยตัวใหญ่ครับ
งงครับงงเลย โอ้หมัดขวากดไปเต็มๆเลยครับถึงกับร่วงครับ
เอาแล้วครับ จะอยู่ไหมครับ โอกาสฟันแล้วครับดีน โอกอดไว้ก่อนครับ
โอ้ขอให้พ้นยกนี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเลยครับ
โอ้มองซ้ายมองขวาครับตาลีตาเหลือกครับ
จะกระโดดเข่าลอยครับ เข้ามากอดไว้ก่อน ดาราเอกก็พยายามแงะครับ
โอ้ อ้าวแตกครับดาราเอก
เอาโอ้โห
ไปโดนอะไรเข้าไปครับโอ้ไม่พอใจครับ โดนหัวหรือศีรษะหรือเปล่าครับ
โอ้โห เอาฟ้องหมอเลยครับ
อ๋อ มันเอาหัวชนครับว่าหมอ
โอ้โห
ขอโทษครับดีน
โอ้ได้นะแต่ว่ามาเสียแตกนะครับเอาต่อยลำตัวครับ ปล้ำใน โอ้เรายังไม่เห็นนะครับว่าแผลกว้างขนาดไหน แต่เลือดออกเยอะครับตอนนี้ไล่ลุยต่อยครับ
สาวเลยครับสาวเลยครับดาราเอก
ไปต่อครับ
เอายังไงต่อครับโอ้โหเวียงมัดหมดยกครับแม่ขอโทษ <laughs> ก็คงไม่ได้ตั้งใจครับ
โอ้หัวเสียเข้ามุมเลยครับ
ดีน โอ้เป็นแผลยาวพอสมควรนะครับ เดี๋ยวดูภาพช้าครับว่าโดนยังไงนี่เป็นจังหวะม้าดีดกะโหลกครับแม่เอานวมกันเอาไว้ได้ครับ
พยายามจะฟันศอกแต่ว่ายังไม่ได้โอ้โห
นี่แหละครับหมัดนี้เลยครับ
หมัดครอสขวาครับเต็มเต็มขมับครับ โอ้โหล้มทั้งยืนเลยครับลูกนี้ กรรมการอวยพรนับไปครับถึง8
หายใจยาวเลยครับดีน นี
โอ่
แหละครับจุดเกิด้เหตุครับ
ย
ถึงว่ามันเอาหัวชนนะครับ
ก็อุบัติเหตุนะครับ ต่างคนต่างบุกเข้ามาครับ
นี่ครับ <laughs> อย่างว่าครับเกมกีฬาครับการต่อสู้มันก็ต้องมีบ้างครับ ดีดไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ
โอ้โห โอ้ไล่ต่อยเลยครับตอนนี้ดาราเอกครับ แกกรรมการเตือนนะครับอย่าเหนียวเชือกครับ
ต่อ แม่
ลุยต่อครับดาราเอกครับไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อย
โอ้ดีนี่ได้เปรียบช่วงชกบานเลยครับแต่ใช้ไม่เป็นประโยชน์เลยครับ
ก็ยังดูขาดขาดเกินๆนะครับเอากระโดดเตะครับแหม่พลาดแล้วยังมีหมัด
กองเชียร์ทั้งสนามนี่หันไปเชียร์ดาราเอกแล้วครับ <laughs> มวย
โอ้โดนไปแล้วก็บูบบ้าไปครับดีน เปิดเกมบุกเต็มตัวแล้วครับดาราเอกครับ โอ้แต่ว่าเลือดนี่ก็ยังไหลมา อ้าวทีมครับล้มลงไป
โอ้โห
โอ้สีหน้าแววตาไม่ค่อยดีครับ ขยับไปใกล้ๆ โอ้ยหลุดครับโอ้ยเจอขวาของดีน
โอ้ดาราเอกก็สวนทันทีครับ
อ้าวเกี่ยวไหมครับเกี่ยวโอ้โหโหลูกนี้เตะตัดล้มคว่ำขมำหงายไปครับ โอ้ถ้าโดนเยอะๆนี่จะเกิดความไม่มั่นใจเลยครับ
ดูครับโอ้ยกระทุ่มอย่างกับยูโดครับดาราเอก โอ้ย โอ้ดีนจะทำยังไงครับ
ฝ่อไม่ฝ่อครับ ยกเข่ามาครับแหมเริ่มจะช้าลงไปแล้วครับ
แม็ก เข่านี่ยกนี้ถึงหน้าเลยนะครับ ตีก็ยังไม่เป็นเนื้อเป็นน้ำครับ
ปอไปปอไปแล้วครับ
โอ้ย
โอ้ยศอกครับสวยครับ
อ้าวแม่ดาราเอกต้องกอดเลยครับ เอ้าทัดศอกมาอีกทีครับตั้งศอกมาอีกทีครับ โอ้ไม่แน่แล้วครับดีนเริ่มเจอ ยุทธวิธีแล้วครับ โอ้กระโดดเข่าลอยครับ โอ้แตกเลยหรือเปล่าครับดาราเอก
โอ้ย
อีกแผล
อีกแผลหนึ่งครับโอ้โห
ครับโอ้โห งานนี้ตามกติกาเป๊ะเลยครับ โหกลางวางคิ้วเลยครับเข่าลอยครับ ได้อยู่ได้อยู่ครับ
โอ้ได้ยู่ได้ยู่อ่ะไปต่อครับ
สบายจาน แหมพูดภาษาซาวแทร็กกันเลยครับ ก็ต่อยที่ภูเก็ตนะครับ โอ้โหได้เข่าลอยทีนี้กำลังใจมาโขเลยครับดีนเมซิดิร่าครับ
เดินเข้าไปครับดาราเอกครับแม้ว่าจะแตก2แผลครับแต่ว่ายังเดินลุยต่อ โอ้โหเลือดในอาบหน้าไปหมดเลยครับกรรมการต้องยุติอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้ต้องให้แพทย์สนามดูอีกทีครับ
โอ้แทบจะอาบเลือดเลยครับ
แต่มันไม่ใช่บริเวณที่อันตรายครับ ผมได้ครับอาจารย์ หมอบอกใจเย็นใจเย็นครับ
โอ้ยังไงครับหมอดูนานจริงๆครับ
ได้ แม่
โอ้อีกแค่ไม่กี่วินาทีครับเอาไปต่อ
เอาครับเอาไปต่อครับเอา โอ้ยตัวดีเองก็แดงไปด้วยเลือดของดาราเอกครับ
โอ้ยตีเข่าเข้าหน้าครับ
เอาเททิ้งลงไปครับโอ้ย โอ้ดูครับดีนเองก็แดงเถือกไปหมดแล้วครับ เลือดดาราเอกนั่นแหละครับ
โอ้โหยังขยับเข้าหาครับดาราเอกครับไม่ถอยครับเอาดีถีบหน้าอีกแล้ว โอ้ตอนนี้เลือดเปลือไปหมดทั้งคู่เลยครับ หมดยกสุดท้ายครับ
โอ้ดาราเอกก็มั่นใจครับ ยกที่สองนี้ได้นับอะครับ โอ้ไม่โอ้โหเดินมาเป็นซอมบี้เลยครับ
โอ้ย
โอ้ ส่วนดีเองก็มั่นใจครับอ่ะต้องดูครับ เพราะอย่างที่ว่าเนี่ยครับมวย3ยกนี้ยกละ1แต้มครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
โอ้โหแตกเละเทะเลยครับวันนี้ดาราเอก
ดูภาพช้าครับ
ไปดูภาพช้าครับ
นี่เป็นจังหวะต่อยของดาราเอกช่วงแรกๆครับโอ้โหดีนยังทำอะไรไม่ถูกครับ
ดึงมาครับดึงมาโอ้โหลูกนี้ขาลอยครับ
นี่ครับพอเริ่มตั้งศอกได้ครับจากนั้นดีนก็รู้แล้วครับว่าจะต้องทำอะไรครับ นี่เป็นศอกที่สองครับ แล้วจากนั้นตามด้วย เข่าลอยครับนี่ครับแตกเลยครับ
โอ้เข่าแม่นจริงๆครับเข่าไปบริเวณหน้าผากนะครับ โอ้ดูผลงานตัวเองเลยครับ แหมอันนี้ไม่ใช่หัวชนเลยครับอันนี้เข่าครับ
หัวชนเข่าครับ
จากนั้นก็ลุยแหลกครับดาราเอก
ถ้าจะบอกว่ายกที่3นี่เป็นยกที่ดีมากๆของดีนก็ว่าได้เลยครับ แต่จะดีพอหรือเปล่าครับ โอ้โห มันโดนเต็มๆจริงๆครับ
Please give a huge round of applause for these two warriors here in our main event this evening. Wow, what a finish to all of our 7 fights here. This is an absolute cracker of a main event. Let's see how the judges scored it and who the winner is. Ladies and gentlemen, judge number 1 scored the fight 29-29.
อ้าวกรรมการคนแรกให้เสมอครับโอ้
Judge number 2 scored the fight 29-28 for the red corner.
แล้วก็กรรมการท่านที่2ให้ดาราเอกชนะ 29-28 ครับ
And judge number 3 scored the fight 29-28 for the blue corner.
โอ
โอ้โห
Draw.
้ majority draw ครับแหม่เสมอชนะไปคนละเสียงเสมอ1เสียงครับ <laughs> เสียดายครับดาราเอกครับแต่ยังว่าครับยกสุดท้ายนี่โดนเยอะไปหน่อยครับ